ข้อนี้แทนค่าก็0ส่วน0นั่นแหละอะแทนค่าแล้วเป็น0ส่วน0นะครับ
ข้างล่างก็แยกเป็นสองวงเล็บ
ข้างล่างแยกเป็น2วงเล็บเป็น sin x ลบ
x ลบสอง
2 ส่วนด้วย
ส่วน x ลบสอง
x บวก 2กับ x ลบ 2เราแยกออกมาอีกนิดนึงเพื่อให้มองอยู่ในรูปที่ง่ายขึ้นนะครับจะได้ทำความเข้าใจได้คือ
ลบสอง สองส่วน
x 1ส่วน x บวก2คูณกับ sin x ลบ2ส่วนด้วย x ลบ2ตัวนี้เป็น sin กล่องส่วนกล่องเมื่อกล่องเข้าใกล้ 0ถูกไหมฝั่งนี้ก็เลยกลายเป็น1อันนี้แทนค่าเข้าไปเป็น2
สองได้หนึ่ง ครับ
2บวก2เป็น1ส่วน
หนึ่งส่วนสี่
4 คูณกับ1เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบเป็น1ส่วน4
สี่
ง่ายไหมล่ะ